สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้เข้าหน้างานแต่สร้างกระเบื้องครับพี่น้อง สร้างกระเบื้องปูจุดชมวิวเนาะครับเนาะ ดาดฟ้าจุดชมวิว บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ คือมื้อนี้เพิ่นก็สิมาเก็บงานนะครับ เก็บขอบ เก็บรอบๆ เนาะครับเนาะ กะสิมีการตัดกระเบื้องตามเสาตามอันนี้นะครับ มันก็ใช้เวลาแหน่ น่าจะเสร็จครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาเปิดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ การทำงานครับ The One Solar Pump เป็นของ The One ครับพี่น้อง The One ทั้งหมดทั้งระบบเลย นี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานฮ้อนๆ เนี่ย มาปั๊มน้ำขึ้นแล้วก็เล่นบัดนี้ มานั่ง นั่งตรงน้ำอยู่จั่งซี้ โอ้ย คือสิเย็นครับพี่น้อง ลม ลมวอยๆ ลมวอยวอย ยืนใจลอยคึดฮอดผู้บ่าว ไปแล้ว นี่แหละครับ นกกันนี่ล่ะฮ้องกลางค่ำกลางคืนนี่แหม เสียงดัง เสียงดังแหม มันบ่หลับบ่นอนบ่ กลางคืนก็ฮ้อง กลางเว็นก็เลาะ มันไปหลับไปนอนตอนใด นี่ครับพี่น้อง มื้อวานเขาก็เปิดใส่ เนี่ย เป็นขาวๆ เลยน้ำเนี่ย น้ำขาว ขาวโพลนเลย แต่ว่ามามื้อนี้แห้งหมดครับ เอาอีกแล้ว โดลงไปลุยป่าเขาอีกแล้ว ขึ้นมาเลยโด ขึ้นมา นี่แหละคือเหตุผลที่เพิ่นบ่อยากหาหมู่มาเลี้ยงให้มันครับ ก็คือมันดื้อ มันพาหมู่พาไอ้นี่แล่นลงป่าเขา ย่ำเขานะ ขนาดตัวเดียวมันก็ยังลงเลย ส่วนตูหรูลง ขนาดตัวเดียวก็ส่วนตูหรูลง ตูหรูบ่อยากเล่นก็ส่วนเขาเจ้า ดึงเขาเจ้าลงไปเล่นนำนะ เกือกขี้ตม และอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบ่อยากปล่อยทองพูนกับทองทานกันเนี่ย ก็เบิ่งโดเป็นตัวอย่างครับ เนี่ย โดเข้าไปนี่ ไปในทางใต้เนี่ย จะไปตำเอากับตะปูหม่องใด ขนาดโดว่าเก๋าๆ เด้ครับพี่น้อง ขนาดว่าช่ำชองเป็นองครักษ์มือโปรแล้ว ก็ยังพลาดท่าได้ ทองพูนกับทองทานนี่แล่นบ่ได้สนหน้าสนหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จักสิไปตำเอาอีหยังแหน่ ครับ เปิดทุกวันครับ เดี๋ยวสิให้น้าไปซื้อท่อครับพี่น้อง ซื้อท่อเพื่อที่สิมาต่อไปบ่อดร.สมพงษ์เนาะครับเนาะ ก็ประมาณ น่าจะใช้ประมาณ 10 เส้น ถ้า 10 เส้นบ่ถึงจั่งใดค่อยไปซื้อเพิ่มครับ เส้นละ 4 เมตร นิ้วเคิ่ง หรือว่าจะเอาตัวรถนิ้วหนึ่ง เอานิ้วหนึ่ง นิ้วเคิ่งรถนิ้วหนึ่ง ต่อไปพุ้น น่าจะได้ บรรยากาศครับ นี่ถ้าแม่นเอาเสามาฝังหม่องนี้ แล้วก็ผูกเปลใส่ต้นม่วงนอน ฮ่มม่วง มีอยู่หมดมื้อครับ ฮ่มม่วง เพราะว่าใบมันหนา ต้นมันใหญ่ คือสิเย็นเย็น มีปั๊มน้ำแบบนี้ไว้ก็ดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้สมมุติว่าเฮาสิเลี้ยงปลาเลี้ยงกบแบบนี้นะ เป็นบ่อ บ่แม่นบ่อใหญ่ครับ บ่อแบบจัก 5 เมตร 10 เมตรจั่งซี้นะ เลี้ยงแล้วก็เปิดน้ำใส่ไว้ตลอด ให้มันเป็นน้ำหมุน เลี้ยงจักสามสี่บ่อเรียงกันจั่งซี้ เปิดน้ำใส่บ่อนี่ไหลไปพุ้น ไหลไปพุ้น แล้วจากบ่อพุ้นเฮาก็สูบขึ้นใส่หดผักหดหยังจั่งซี้นะ เข้าท่าเด้ ประหยัด เคยคิดสิเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่สามารถที่สิสร้างความฝันได้นะครับ อยากเฮ็ดหลายอย่างอยู่ อยากออกมาอยู่ท่งแบบนี้ล่ะ อยากออกมาอยู่ท่งแบบนี้ แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมาตามความสามารถของเฮาที่สิดูแลได้นั่นนะครับ บ่ต้องเฮ็ดแบบอลังการงานสร้าง เพราะว่าเฮาต้องไปเสียเงินจ้างคนมาซอยเบิ่ง มาซอยเฮ็ด หรือว่าถ้าเฮาเฮ็ดคนเดียวมันก็คือสิบ่ทัน เฮ็ดหม่องนี้มื้อนี้หม่องพุ้น หญ้ารกหญ้าเต็ม เสียเวลา หลายๆ อย่างนะครับ เฮาก็เลยเอาแบบพออยู่พอกิน พอมีพอตามกำลังของเจ้าของนะครับ มื้อนี้ช่างเฮ็ดเฮือนบ่เข้า เข้าแต่ช่างปูกระเบื้องครับ เดี๋ยวสิเข้าไปพักผ่อนแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ สิถ่ายคลิปทางบ้านน้อง เรื่องราวของสัตว์เลี้ยงน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เรื่องความคืบหน้าในการต่อเติมต่างๆ เนาะครับเนาะ การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่มขึ้นมาหม่องใดเป็นจั่งใด ก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ ทางช่องนี้ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ซึ่งแอดมินช่องก็คือศักดิ์เป็นหลานพ่อเอกเด้อพี่น้อง ผมเป็นหลานพ่อเอกเด้อครับ เป็นบ่าวโทนเนาะครับเนาะ ก็ได้มาเล่นมาอันนี้อยู่กับพ่อเอกกับแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันดังพุ้นล่ะครับ ตั้งแต่เพิ่นนอนกระท่อมนอนเถียงพุ้นล่ะ เดี๋ยวบางคนสิบ่ฮู้ว่าผมเป็นไผนะครับ ก็คือฝากยูทูบเบอร์ครับ แต่ละช่องแต่ละไผที่สิมาถ่ายพื้นที่นี่เนาะครับเนาะ ก็เจ้าของพื้นที่เพิ่นได้ประกาศแล้วครับว่า ก่อนที่สิเข้ามาพื้นที่ให้ขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง เนื่องจากว่าตอนนี้มีคนเฝ้าบ้านก็คือป้านางครับ ป้านางเพิ่นสิอยู่เฝ้าหมดมื้อเนาะครับพี่น้องครับ ปู่ก็สิอยู่ ถ้าปู่เพิ่นไปเฮ็ดงานก็สิมีป้านางเฝ้ากับพวกช่างที่มาเฮ็ดบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจบ่าวโทนตลอดมาเนาะครับเนาะ ให้กำลังใจตั้งแต่คลิปแรกๆ จนตอนนี้ 37,000 ซับสไครบ์แล้วครับพี่น้อง กะซอยดันครับพี่น้อง ซอยดันให้ฮอด 50,000 ให้ 60,000 70,000 แสนนำเขาแหน่ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนาะครับเนาะ พอได้เลี้ยงดูไอ้แม่วัน บ่ให้เพิ่นไปเฮ็ดงานไกลๆ นะครับ พอมีรายได้มาให้เพิ่น พาเพิ่นมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านเนาะครับพี่น้อง บ่ต้องไปลำบากตะล่อนตะล่อนนะครับ ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้ช่องยูทูบครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิชี้แจงรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟังกันครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลครับ วัดบ้านจาน กันทรารมย์เนาะครับเนาะ เป็นพระแท้ครับ พระใหม่ พระแท้ มวลสารเก่าหลวงปู่หมุนครับ เป็นมวลสารเก่าครับพี่น้อง ปลุกเสกทุกองค์ครับ ปลุกเสกที่วัดบ้านจานครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ